สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวสวนดอกทิวลิปกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าค่ะ เราออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้เราขับรถผ่านอุโมงค์มาแล้วนะคะ อุโมงค์นี้จะเป็นอุโมงค์ที่อยู่ใต้ทะเล จะสังเกตเห็นด้านบนเป็นเรือนะคะ ขออภัยที่ถ่ายไม่ชัดนะคะ เพราะถ่ายจากด้านหลังรถค่ะ ทุ่งทิวลิปที่เราเห็นทั้งหมดนี้ ชาวสวนจะปลูกเอาไว้ขายหัวนะคะ หัวทิวลิปก็จะมีลักษณะคล้ายๆหอมหัวใหญ่นะคะ แต่จะมีขนาดเล็กกว่า ชาวสวนจะนำหัวของดอกทิวลิปเอาไปขายนะคะ ส่วนดอกก็จะตัดทิ้งค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ เรากำลังไปหาที่จอดรถกันค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ พอเข้ามาด้านในนะคะ จะเจอดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดอกจริงคือสวยมาก ดอกทิวลิปที่นี่จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วดอกจะค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ดอกที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นดอกลาเวนเดอร์นะคะ ตอนนี้เราก็มาเล่นกับน้องม้าแคระนะคะ เราดึงหญ้าให้น้องม้ากินนะคะ มีทั้งม้าตัวใหญ่และม้าแคระนะคะ แต่ว่าม้าตัวใหญ่อยู่ด้านในค่ะ เดินไปเรื่อยๆเราจะเจอบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย แต่ว่าไม่มีคนอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นบ้านร้างหรือเปล่า ตอนนี้ฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาแล้วนะคะ ท้องฟ้ากำลังมืดเลยค่ะ ไปเที่ยวทุกทริปก็จะมีช่างภาพส่วนตัวคอยช่วยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้นะคะ ช่างภาพส่วนตัวก็คือแฟนแม่เราแล้วก็แม่เราเองค่ะ ก่อนกลับบ้านเราก็แวะซื้อดอกไม้ไปนะคะ ต้นละ2 ยูโรถูกมากๆค่ะ เรากำลังขี่รถกลับนะคะ ตอนนี้ฝนตั้งเค้ามาแล้ว แต่เรามี plan จะไปอีกที่หนึ่งก็คือไปทะเลค่ะ เป็น plan ที่ไม่ได้ plan เอาไว้ล่วงหน้านะคะ แต่อยู่ไม่ไกลจากสวนดอกไม้ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทะเลกันแล้วนะคะ ใช่ค่ะที่เห็นอยู่คือทะเล ด้านหน้าจะเป็นภูเขาค่ะ ทะเลจะอยู่ด้านหลังภูเขา เพราะประเทศเนเธอร์แลนด์จะเป็นประเทศเล็กๆที่มีทะเลล้อมรอบประเทศนะคะ เราจะเดินขึ้นบันไดเพื่อข้ามฝั่งไปทะเลกันค่ะ ขึ้นบันไดมาก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ มองลงไปคือสวยมากๆเลยค่ะ บันไดไม่ได้สูงมากนะคะ เดินขึ้นมา แต่เห็นมีคนแอบหอบอยู่นะคะตอนนี้ เราต้องผ่านภูเขาลูกนี้ไปค่ะ เราจะเจอทะเล ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ ไปค่ะ เดินลงเขาไปดูทะเลกัน อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าทะเลที่นี่จะสวยเหมือนบ้านเราไหมบรรยากาศคือก็เหมือนทะเลทั่วไปนะคะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมาย แต่จะเห็นว่าคนมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าทะเลบ้านเราสวยกว่าเยอะมากๆเลยค่ะ เรายืนดูบรรยากาศแค่ด้านบนนะคะ เราไม่ได้เดินลงไปด้านล่าง เพราะไม่มีอะไรพิเศษค่ะ แล้วฝนก็กำลังจะตกด้วย ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้าน เราก็มาแวะร้านอาหารกันนะคะ เพื่อที่จะนั่งดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เราสั่งเบียร์มาดื่มกันคนละ1ขวดนะคะ เบียร์ที่เห็นอยู่นี้เป็นเบียร์เลมอนนะคะ เป็นเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ก่อนจะกลับบ้านเราก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เหมือนทะเลทั่วไป แต่อากาศหนาวนะคะ ไม่มีใครเล่นน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วเราเดินลงมาด้านล่าง เราก็มากินไอติมต่อนะคะ เราจะสั่งเป็นไอติมโคนมานะคะตอนนี้ กินสู้กับความหนาวกันไปเลย นี่ค่ะได้มาแล้ว ราคาโคนละ2 ยูโรค่ะ ตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านกันนะคะ โชคดีที่เราไม่เจอฝนเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับทริปเที่ยวทุ่งดอกทิวลิปค่ะ รอติดตาม EP หน้ากันนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชม เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย